Phra Nang Phaya วัดนางพญาสำหรับวัดแห่งนี้นั่นเชื่อกันตามข้อมูลต่างๆว่า พระวิสุทธิสตรี พระมเหสีของพระมหาธรรมราชา และทรงเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศมหาราช พระองค์ทรงสร้าง Phra Nang Phaya ขึ้นในคราวบูรณปฏิสังขรณ์วัดราชบูรณะเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบ สองพันหนึ่งร้อย ขณะนั้นพิษณุโลกเป็นเมืององค์ลูกหลวง และพระองค์ดำรง พระอิสริยศเป็นแม่เมืองสองแคว และพระมหาธรรมราชาทรง พระอิสริยศ พระอุปราชของกรุงศรีอยุธยาพื้นที่ติดกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือคนพื้นที่มักเรียกมาแต่เก่าก่อนว่าวัดใหญ่ โดยมีถนนจากการบุญ ขั้นกลางนอกจากนั้นอยู่ติดกับวัดราชบูรณะแต่ปัจจุบัน ถนนสายมิตรภาพตัดผ่านทำให้วัดนางพญากับวัดราชบูรณะตั้งอยู่คนละฝั่งถนนวัดนางพญาได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เฉพาะวิหารปัจจุบันเป็นอุโบสถและเจดีย์ย่อมุมไม้ สิบสอง สำหรับประวัติวัดนางพญาสมเด็จเจ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เมื่อ สิบสาม พฤษภาคม รศหนึ่งร้อยยี่สิบ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ความว่าออกจากศาลาการประเรียนไปวัดนางพญาดูระฆังใหญ่ปากกว้างประมาณสองศอกเป็นระฆังยวนทำด้วยเหล็กแล้วไปดูวิหารเล็กกว่าวัดราชบูรณะหน่อยหนึ่งมีทั้งหมดพระนางพบ ยามีเจ็ดพิมพ์ด้วยกันคือหนึ่งพิมพ์เข่าโค้งถือเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์หนึ่งสองพิมพ์เข่าตรงถือเป็นพิมพ์ใหญ่ โดยเฉพาะพิมพ์เข่าตรงแยกออกเป็นสองพิมพ์ด้วยกันคือพิมพ์เข่าตรงทอนรมดากับพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่าแต่ทั้งสองพิมพ์ถือว่าอยู่ในความนิยมเหมือนกันทั้งคู่สามพิมพ์อกนูนใหญ่ถือเป็นพิมพ์ใหญ่สี่พิมพ์สังฆาตถือเป็นพิมพ์กลางห้าพิมพ์อกแฟบหรือพิมพ์เทวดาถือเป็นพิมพ์เล็กหก พิมพ์อกนูนเล็กถือเป็นพิมพ์เล็กเจ็ดพิมพ์พิเศษเช่นพิมพ์เข่าบวงหรือพิมพ์ใหญ่พิเศษ Phra Nang Phaya ลักษณะของเนื้อจะเหมือนกันหมดผิดกะ นอกแต่พิมพ์ทรงเท่านั้นส่วนทางด้านพุทธคุณนั้นยอดเยี่ยมทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดเป็นเลิศสมกับเป็นหนึ่งในห้าชุดของชุดเบญจภาคีนั่นเอง